ครัวคุณต๋อย สวัสดีครับท่านผู้ชมครับสวัสดีครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการครัวคุณต๋อยครับขอบคุณมากๆครับ
สวัสดีครับ ครัวคุณต๋อย
พบกันเป็นประจำแบบนี้นะฮะทุกบ่ายจันทร์ถึงศุกร์แน่นอนอยู่แล้วเป็นช่องทางง่ายๆทางนี้เพราะว่าเราจะอยู่ด้วยกันกับความอร่อยสไตล์ครัวคุณต๋อยแต่ถ้าทุกเวลาไม่ว่าเวลาไหนก็แล้วแต่นะครับเราจะเจอกันได้หลายช่องทางเริ่มต้นจาก
ครับ Facebook นะครับเพจครัวคุณต๋อยนะครับหรือว่า YouTube นะครับพิมพ์คำว่า BornTvOfficial ของเราได้เลยนะครับนี่เข้าไปก็จะเจอกันอย่างแน่นอนครับและที่สำคัญถ้าคุณอยากอร่อยแบบครัวคุณต๋อยต่อนะฮะ
โอ้โห
เข้าไปในไลน์ครับแล้วพิมพ์คำว่า
@KKT Shop ฮะ
ในนั้นจะมีทุก item ของครัวคุณต๋อย selected เลยนะครับซึ่งไว้บริการทุกท่านเลยครับ
นะ เอาโอ้โหมี SMS มา
เป็นยังไงครับ
บอกว่าแอดนี่ไปหาที่ไหนโอเคท่านผู้ชมครับตั้งรหัสให้เป็นภาษาไทยง่ายๆไปที่ไลน์ครับแล้วคุณคลิกด้านบนมันมีช่องเพิ่มเพื่อนใช่ไหมเหมือนคุณกำลังหาเพื่อนใหม่แบบปั๊บแล้วมันมี แว่นนะแว่นส่องนะฮะคุณก็พิมพ์ไปเลยแอดคือตัว A แอดอย่างเงี้ย
ตัว A อยู่ในวงกลมอะ
แล้วก็ KKT Shop ติดกันทั้งหมดเลยนะครับกรุณาอย่าเว้นแล้วคุณก็กดเข้าไปมันจะขึ้น auto มาแล้วคุณ say hi มาเจอกันทันทีครับ
แน่นอน
ครับก็ขอให้โชคดีตามนั้นแล้วก็ได้เรื่องราวดีๆจากครัวคุณต๋อย
ครับ
ครับผม
ครับ
วันนี้ก็มีเรื่องราวอีกเหมือนกันครับผม
มีฮะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เมื่อวานมีลาภปากค่ะ
โอ้
เจ้านายพาพวกหนูที่แผนกเนี่ยไปดื่มไปกินอย่างเต็มที่เลยที่บ้าน
อ๋อ
ลาบปาก
ทั้งแผนกเลยนะคะ
ครับ
พอบ่ายสองเจ้านายก็โผล่มา
อ๋อ
หน้าตายับเยิน
เอ้า
บาดแผลเต็มตัว
ทำไมอ่ะ
หนูก็บอกนายโอ้ my god
โอ้โห
โอ้ my god
ไม่
โอ้
โอ้ my god
นี่เดี๋ยวก่อน
เกิด
ลูกเป็นฝรั่งเหรอครับอ๋อ
ใช่นายเกิดอะไรขึ้นคะนายบอกเมื่อคืนเนี่ย พอพวกเธอกลับ ฉันถูกลอบสังหาร
อุ้ยทำไมล่ะ
เฮ้ยเราสังหารเลย
หนูบอกแล้วโทษนะคะคนร้ายเป็นใครคะ เมียนายเอง
โอ้
เมื่อคืนจำเรื่องกิ๊กของนายก่อนแต่งได้ไหม
เออใช่
ที่นายให้เล่าให้พวกเราทั้งสามคนฟังเฮฮากันจำได้ไหมหนูบอกอ๋อจำได้ค่ะนายมั่นแล้วแต่ยังไม่ได้แต่งแต่ก็ยังคบกิ๊กคบกักคบทั้งสามคนโอ้ทั้งตื่นเต้นทั้งฮาโดยเฉพาะคนที่สามเนี่ยหนูฮาสุดๆเลยค่ะ
เฮฮากันนะ
พวกเธอฮาแต่เมียกูไม่ฮา
ฮาไม่ออก นี่เวลาที่เมาเนี่ยพูดเรื่อยเปื่อยไปแล้วก็ลืมไปด้วยว่าเราจะพูดเนี่ยเมียได้ยินด้วยแล้วก็คิดว่าตัวเองพูดเรื่องอดีต คุณเชื่อหรือไม่ 99.9999 เรานับไปเรื่อยๆอีกหนึ่งวัน จำได้แต่เรื่องอดีตเท่านั้น
ใช่
และท่านจำเรื่องอะไรได้ ก็เรื่องอดีตไง
อืม
แล้วจะเอาอะไรมาจำถ้ามันไม่เป็นอดีต
ใช่
อย่าพูดเรื่องอดีตอย่าหาเรื่องอย่างนี้เรื่องปัจจุบัน
ปัจจุบันดีกว่า
มาพูดกันตรงนี้เลยดีกว่า ว่าปัจจุบันนี้ถ้าเกิดไปชลบุรีแล้วไม่ไปร้านนี้
ถือว่าผิด
ถือว่าผิด
ร้านแดงดำจังหวัดชลบุรีนะครับตรงเข้าพัทยากลางนะครับจากนั้นพอสังเกตเห็นองค์การโทรศัพท์นะครับอยู่ด้านขวามือขับเลยไปอีกประมาณ100 เมตรก็จะถึงร้านนะครับอยู่ตรงพัทยากลางซอย10ร้านนี้เปิดมาแล้วเกือบ40 ปีครับเริ่มต้นจากคุณแม่น้ำหวานนะครับขายก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นเนื้อน้ำใสบนรถเข็นริมฟุตบาทพอเก็บเงินเก็บทองได้นะฮะเขาก็มาเช่าตึกและขายอยู่ที่นาเกลือจากนั้นก็ขายดีขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆขยับขยายมาอยู่ที่นี่ครับ คุณแม่น้ำหวานนะครับเป็นคนที่คิดค้นสูตรเย็นตาโฟนี้ขึ้นมาจนเป็นที่ถูกปากของลูกค้าและจะขายคู่กับก๋วยเตี๋ยวเนื้อมาโดยตลอดครับแถมยังคิดเมนูใหม่ๆเนี่ยเพิ่มขึ้นอีกที่ร้านนะครับมีเมนูเยอะมากทั้ง ข้าวมัสมั่นไก่ ข้าวผัดแดงดำ ผัดไทยกุ้งสดแต่ถ้ามาร้านนี้ไม่กินเส้นใหญ่เย็นตาโฟถือว่าผิด เคล็ดลับนะครับ น้ำซอสเย็นตาโฟเป็นสูตรพิเศษของคุณแม่ที่คิดขึ้นเอง จะไม่มีส่วนผสมของเต้าหู้ยี้สูตรของที่ร้านเนี่ยจะใส่น้ำซุปแค่พอคลุกคลิกนะครับเพื่อให้ได้รสชาติของซอสอย่างเต็มที่ปิดท้ายด้วยกระเทียมเจียวหอมๆนะครับชามนี้รับรองว่าเกลี้ยงแน่นอนครับ ร้านแดงดำจังหวัดชลบุรีนะครับเปิดตั้งแต่6 โมงเช้าจนถึง4 ทุ่มวันนี้อยู่ในรายการเลยครับ
นี่เลยนะครับเราก็สงสัยกันเลยว่าเอ๊ะถ้าเกิดเขาไม่ใส่เต้าหู้ยี้
แต่ นั่นเนี่ยหนูกำลังพูดอยู่ว่ามันจะรสชาติเป็นยังไง
มันจะเป็นไงอะเนี่ย เราก็ต้องลองดิ
อ
แต่เอาจืริงๆนะฮะเวลา
ม
เย็นตาโฟ
ที่สมัยก่อนไปพัทยาตอนสมัยอู้นานแล้วนะเป็น10 ปีก็ไปกินร้านเนี้ย
ก็แดงดำเนี่ยแหละครับก็เราก็กินแดงดำกันมาตลอด
แล้วมันแปลกใจมากท่านผู้ชมมันเป็นน้ำเย็นตาโฟที่มันอร่อยจริงๆอ่ะ แล้วมันไม่ได้ใส่เต้าหู้ยี้อ่ะ
เป็นอุ้ยเอกลักษณ์เขาเลยนะ
แล้วร้านนี้นะครับพอเวลาคุณเข้าไปก็เข้าปุ๊บพัทยาแล้วก็เข้าซอยไปนิดนึงที่จอดรถอยู่ในนั้นนะฮะแล้วเขาก็ขายกันตั้งแต่เช้านะ6
ผมว่า
โมงคือโอ้โหเหนียวเลย
จนถึง4 ทุ่มเลยนะเรียกว่าเช้ามืดจนถึงค่ำมืดเลยทีเดียวเขาเหมาะสำหรับคนที่จะไปพัทยาจะได้แวะแต่เช้าเป็นอาหารเช้า
ใช่
หรือก่อนกลับเป็นอาหารค่ำสักนิดนึง
ก็เวลาไปประชุมก็อันเนี้ยร้านนี้แหละที่เราจะกินกันตอนเช้า
ครับ โอ้
เป็นความสุขไปจังหวัดไหนก็ต้องหาของดีๆที่นั่นกิน
เป็นความสุข
ใช่ฮะ
และนี่เป็นหน้าที่ของครัวคุณต๋อยที่ทำไม่กินถือว่าผิดขึ้นมา
ครับ อืม
แล้วก็ทำเห็นว่าเอ๊ะร้านนี้อยู่ที่นี่มานานขนาดไหนเก่าแก่ขนาดไหนแล้วเก่าแก่20 30 ปี40 ปี50 ปีบ้าง
ครับ
เราก็เลยบอกท่านว่าถ้าไม่กินถือว่าผิด
ครับผม
ไปชลบุรีก็อย่าลืมนะครับถ้าเกิดชอบเย็นตาโฟชอบอะไรแบบนี้ก็ไปที่แดงดำ
แดงดำ
แดงดำ
นะฮะ
แดงดำ
พักตรงนี้สักครู่พบสิ่งน่าสนใจก่อนเดี๋ยวพบกับช่วงต่อไปของรายการสักครู่เดียวครับ แกงส้มปลากระพงยอดมะพร้าวอ่อนออดิบครับ
ทุกอย่างเขาเลือกแต่ของดี
อร่อยในแบบฉบับของคนใต้แต่ว่าคนภาคกลางกินได้นะ
มันเป็นรสชาติอีกแบบหนึ่งท่านผู้ชม
ใช่ฮะ
ถ้าภาษากลางก็จะเรียกว่าคูนนะคะ
อ๋อเดี๋ยวคุณผู้ชมอาจจะไม่เห็นภาพนะครับอันนี้คือคูนนะครับคูน
ครัวคุณต๋อย